มันไม่ใช่ท้องที่ของคุณ คุณเป็นตำรวจมากี่ปี คุณหมวด หมายค้นคุณก็ไม่มี คุณไปจับเขาสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วมีหลักฐานอะไรไหมเนี่ย มีอะไรไหมฮะ คุณเป็นตำรวจมาได้ยังไง คุณกำลังหักหน้าผม หักหน้าผม
เออ ค่ะหักค่ะ เออคืออย่างนี้ค่ะท่านรองคะ
อย่าเรียกผมท่านรอง เรียกผมว่าหลุย
คุณหลุยคะดิฉันเนี่ยตามเรื่องนี้มานานมากแล้วนะคะแล้วดิฉันก็ไม่หยุดแค่นี้แน่ค่ะ
ตามใจคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณคือ police big เบลเลอร์เทอร์แล้วก็อยากลองดีกับผม เชิญ ออกไป
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเราได้เจอกันอีกแน่ค่ะคุณหลุย
ผมจะรอ จ้าจ้า เอาผ้าพันแผลกับเบตาดีนมาด้วย ยาแดงยาแดงด้วย